ลูกต้องสอบเขียนศัพท์ตามคำบอกยาวๆที่โรงเรียนจะช่วยน้องยังไงดีน้องเป็นกังวลมากเลยค่ะ คลิปนี้มีวิธีนะคะ แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Facebook Fanpage และช่อง YouTube EngBrain เทรนเด็กไทยให้พูดอังกฤษคล่องครูโบมีใบงานมีสาระความรู้ดีๆ จากประสบการณ์สอนของครูโบ จะมาแบ่งปันให้คุณพ่อคุณแม่นำไปสอนลูกได้นะคะ เข้าสู่เดือนที่ สอง ของการเปิดเทอมเด็กๆ เริ่มมีการสอบเขียนตามคำบอก หรือว่า dictation ปรากฏว่าศัพท์ป สอง ป สาม เนี่ยยาวมากเลย ยกตัวอย่างกลุ่มเดือนทั้ง สิบสอง เดือนนี้ใช้หลัก phonics มาช่วยน้องยังไงได้บ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ครูโบก็จะชอบพาร้องเพลงแบบนี้ January, February, March and April, May, June, July and August, September, October, November, December. These are the months of the year. สำหรับเด็กๆที่ต้องสอบเขียนตามคำบอก เราจะใช้ตัวช่วยให้กับลูกนะคะ เด็กที่อยู่ในคอร์ส Jolly Phonics ของครูโบก็จะมีแผ่นนี้ Jolly Strip เพราะจะเป็นแผ่นชาร์ตที่ช่วยในการเขียนอ่ะยกตัวอย่างเดือนทั้ง สิบสอง เดือนนะคะ ห้า เดือนแรกที่ใช้หลัก Phonics ได้เป๊ะๆเลย แล้วน้องไม่สับสนแน่นอนตามเสียง สี่สิบสอง เสียงนี้นะคะ เดือนแรกค่ะ March March M R March คุณพ่อคุณแม่จะสังเกตว่ามันตรงกับใน Jolly Strip เลยนะคะ เสียง อืม R A R sound R A R sounds R ch ch Trains are chugging up the hill ch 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 M R ch March แค่นี้น้องๆก็จะเขียนได้นะคะ ต่อมาคำที่สองค่ะ May May หรือเดือนพฤษภาคม อันนี้ก็ตรงตามหลัก phonics นะคะ อืม A May อืม A May A Y A เป็นสระเสียงยาวตาม Jolly Strip ในเสียง A ช่องแรกแบบนี้เลย คำต่อมาค่ะ June หรือเดือนมิถุนายน ถ้าเป็นสำเนียง British เราก็จะท่องสระ U with magic E ว่า you you ตามในเพลงนะคะอ่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ดูที่ Jolly Strip แล้วก็ไล่ไปนะคะ พลิกไปด้านหลังเจอหน้าสระแบบนี้ก็ไล่ไปเลยค่ะ A E I O U อ่าช่อง U มีหลายรูปการสะกดก็จริงนะคะ แต่ในที่นี้เราจะใช้ U with magic E J U N June again J U N June หรือถ้าเป็นสำเนียงอเมริกันนะ เขาจะไม่ออก U นะ เพราะว่ามันออกยากนะคะ คนอเมริกันมักจะอ่านว่า U นะคะ U E sounds U ก็จะอ่านได้ว่า J U N June อย่าลืมว่าตัว N เอาลิ้นไปแตะที่ปุ่มเหงือกหลังฟันบนนะคะ J U N June ง่ายใช่ไหม ถ้าเป็นคำสองพยางค์เมื่อไหร่ คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องเปิดดิกนิดนึงเนาะว่าเช็คว่า stress อยู่ตรงไหนนะคะคำว่า o O และพยางค์ที่ สอง จะต้องมีเสียงเชวาหรือเสียงสระเอะครูโบเคยพูดเรื่องเสียงเชวาหรือสระเอะไว้แล้ว เดี๋ยวคุณแม่ไปดูที่ใต้วิดีโอคอมเมนต์นี้ได้นะคะ August เวลาออกเสียงต้องอ่านว่า August August มันจะไม่ใช่ August แบบนั้นชัดทั้งสองพยางค์ไม่เอานะคะ แต่ทีนี้เวลาเขียนเราต้องช่วยลูกใช่ไหม A U sounds O A U sounds O หยิบ Jolly Strip มานะคะ ไล่ไปเลยค่ะ A E I O U E O เห็นไหมว่าเสียง O จะมีหลายรูปสระมาก ๆ แต่เราจะใช้ A U sounds O O G U S T gust อ่า อันนี้ตรงรูป phonics เลย G U S T gust ตัว U ออกเสียงอะใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่พาเขาแบ่งพยางค์แบบนี้ แล้วก็ใช้หลัก phonics แล้วก็ Jolly Strip ช่วยกันนะ เดือนถัดมาค่ะ September เดือนนี้ตรงตามรูป phonics ง่ายๆเลย แบ่งเป็น สาม พยางค์นะคะ อย่างคำนี้ stress ที่พยางค์ที่ สอง ก็จะอ่านได้ว่า September มันจะไม่ใช่พยางค์อื่นอย่างเช่นแบบ September แบบนี้ก็ไม่ได้หรือจะ September อันนี้ก็เพี้ยนมากๆเลย <laughs> ทีนี้เรื่องของการสะกดก็แบ่งเป็น สาม พยางค์แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม S E P sep sep T E M tem tem B E B September September ง่ายใช่ไหมเดือนกันยายนสะกดง่ายที่สุดแล้วนะคะ เดือนนี้เราใช้เสียงแบบ phonics ง่ายๆ สบายๆ ไม่มีปัญหาเลยเป็นหน่วย สี่สิบสอง เสียงย่อยเนาะแต่ทีนี้อย่างเดือนอื่นๆนะคะ อีก เจ็ด เดือนที่เหลือครูโบก็จะอธิบายเพิ่มเติมนะว่าเวลาเรียน phonics ไปแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงที่สามารถทดแทนและเอามาใช้ได้อีกที่เด็กๆจะไม่ต้องรู้โดยเฉพาะเด็กโตขึ้นไปนะคะ อย่างคำว่า January stress ที่พยางค์ที่หนึ่งเนาะ Jan January January ทีนี้คุณพ่อคุณแม่ก็จะแบ่งพยางค์ให้เขาแบบนี้นะคะ ดูตามครูเลย J A N Jan ตัว U ตัวนี้นะคะ U ตัวเดียว มันสามารถออกเสียง U ลากเสียงยาวเหมือนชื่อของมันได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ครูสอนเพิ่มนะคะ เนื่องจากว่าถ้าฐานเสียงเดิมใน สี่สิบสอง เสียงหลักเนี่ยตัว U จะออกเสียงว่าอะใช่ไหมคะ แต่พอเราเรียนลึกๆขึ้นไปครูโบก็จะบอกว่า U เนี่ยเป็นอะไรได้อีกนะ U สามารถออกเสียง U เหมือนชื่อมันนะคะ J A N Jan U แล้วตัวนี้นะคะ January ถ้าเราอยากให้เด็กเขียนได้นะ เราก็บอกเขาไปเลยค่ะว่าตัว A ตัวนี้ออกเสียงเหมือนพยัญชนะของมันนะคะ Jan U A แล้วก็ R E R ตัว Y ปกติออกเสียงเยอะนะคะ แต่อันนั้นคือ Y ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะใช่ไหม คราวนี้ Y ทำหน้าที่เป็นสระนะคะ R E R มักจะอยู่ท้ายคำให้ Y ออกเป็นเสียง e ได้เลยนะคะ เช่นคำว่า happy funny story นะคะ R E R January January แค่นี้น้องก็จะแบ่งพยางค์เก่งแล้วก็เขียนได้ง่ายๆนะคะ ต่อมาค่ะ February February เหมือนกันเลย A B Feb เราก็จะได้พยางค์ที่หนึ่งเนาะ Feb นะคะ แต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกตัว B มันคือ b b b พอเราเม้มปากไปแล้วเนี่ย มันจะมีการเชื่อมโยงของเสียงในพยางค์ถัดไปอยู่นะคะ f e b Feb คุณพ่อคุณแม่ได้พยางค์ที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ R U ตัวนี้ก็อย่างที่บอกเนาะ บางอย่างมันใช้โฟนิกส์ได้ไม่หมด เพราะว่ามันเป็นคำสามพยางค์และมีเรื่องของการ stress คำมีเรื่องเสียง schwa ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็แบ่งให้เขาว่า r u ru แต่ว่า ru ไปเชื่อมกับเสียงท้ายของ Feb นะคะ February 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 แล้วตัว A นะคะ ก็ให้อ่านเป็นชื่อตัวอักษรได้เลย A แล้วก็ตัว R Y นะคะ R E R February February เราแบ่งให้เขาแบบนี้เขาจะได้เขียนง่ายยิ่งขึ้นเนาะ ต่อมาค่ะเดือนเมษายน April April เวลาออกเสียงเนี่ยต้องมีการ stress นะคะ เน้นที่พยางค์แรก คุณพ่อคุณแม่เปิดในดิกเนาะเขาเน้นที่พยางค์แรกนะคะ ไม่ใช่เน้นพยางค์ที่สองแบบ a p ไม่เอานะคะ April นะคะ เสียง schwa หรือเสียงสระเอะทำงานในพยางค์ที่สอง April นะคะ แต่ว่าเวลาเราบอกให้เขาเขียนเนี่ยก็อาจจะต้องใช้หลัก phonics เข้ามาช่วยเนาะ A ก็บอกลูกว่าเป็นตัว A นะคะ แล้วก็ตามด้วย p er per per e u peel เด็กๆส่วนใหญ่ก็จะอ่านคำนี้ว่า a peel a peel แต่ว่าถ้าอยากออกเสียงเหมือนเจ้าของภาษา ก็ต้องเปิดดิกแล้วก็ copy เสียง schwa ด้วยนะคะ April April ต่อมาค่ะ July July คำนี้เน้นที่พยางค์ที่สองนะคะ คือคำว่า lie เจ u ju ก็พาน้องแบ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัว L ค่ะ u I lie นะคะ เป็นเสียงยาวได้เลย ตัว y เนี่ย ตัวเนี้ยน้องก็อาจจะแบบ เอ๊ะ เดี๋ยว y ก็เป็น e เดี๋ยว y ก็เป็น I เสียงยาว ก็บอกแล้วว่าภาษาเนี่ยมัน tricky ไม่สามารถใช้พยัญชนะไทยมาทดแทนได้ หรือมันไม่มีกฎตายตัว เราต้องเช็คบ่อยๆ จริงไหมคะ ในที่เนี้ยตัว y เป็นสระ I เหมือนใน Jolly Strip เนาะ ปกติใน January February ก็เป็นสระอี นี่ไง คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เพิ่มเรื่อยๆนะคะ ต่อมาค่ะ October October Oc Oc ทีนี้เราก็แบ่งพยางค์ที่สองนะคะ T O T T O T ตัว O ตัวนี้อ่านเป็นเสียง O ได้เลยนะคะ มันไม่ตรงตามรูป phonics อยู่แล้วเนาะ เพราะปกติ O จะอ่านว่าอใช่ไหมคะ แต่นี้ O กลายเป็นสระเสียงยาวแล้วก็เป็นชื่อของมันนะคะ Octo แล้วก็ b e b October October stress หรือเน้นหนักพยางค์ที่สองนะคะ และอีกสองคำสุดท้ายนะคะ เดือน November November N O no อันนี้เด็กได้อยู่นะคะ ตัว O เป็นเสียงยาวได้ V E M vem B E B November November และเดือนสุดท้ายค่ะ December December ก็เน้นพยางค์ที่ สอง อีกแล้วนะคะ The ed e ตัวเดียวก็เป็นเสียงยาวได้เหมือนกับคำว่า e คำว่า v คำว่า me นะคะ ในที่นี้ก็เป็น the ed s e m sem เด็กๆจะสงสัยว่า เอ๊ะครู C ต้องออกเขอะไม่ใช่หรอ ก็นี่ไง C อยู่กับ E นะคะ ให้ออกเป็นเสียง S ค่ะ S S E M sem และ B E B December เป็นอย่างไรบ้างคะ สิบสอง เดือน เด็กๆสามารถที่จะแบ่งพยางค์สามารถใช้หลัก phonics มาประยุกต์กับการสอบเขียนตามคำบอกของที่โรงเรียนได้ หากคุณพ่อคุณแม่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะ ช่วยพิมพ์หัวใจมารัวๆ พร้อมหัวข้อใหม่ๆ ที่อยากจะเสนอให้ครูโบช่วยแก้ปัญหาน้องๆ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ หรือสอบศัพท์ของที่โรงเรียนไม่ผ่านแจ้งมาได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ คลิปนี้ครูโบต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่อยู่จนจบนะคะ